ครับเสร็จแล้วนะครับลำนี้เป็นลำ F3K นะครับ ที่ ไม่ใช้คาร์บอน นะครับ ทำขึ้นมาจากโฟมอันนี้โฟม3มิลนะครับ ใช้โฟม3มิลทำแล้วก็ แปะด้วย OPP เทป นะครับผม อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยยกมุมปีกเรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมา ลำตัวนี่ เป็น ก้านหวายปอกนะครับแล้วก็หุ้มด้วย ท่อหด นะครับ จะเห็นว่าด้านหลังเป็นไม้ เป็นหวายนะครับ ก็ ยังไม่ได้ทดสอบนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบ มาดูวิธีการประกอบกันนะครับ วิธีการประกอบลำนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว2ลำมันก็จะมีลำที่ ตัวนี้จะเป็นแอรอนสีเหลือง สังเกตนะ คาดตรงนี้สีน้ำเงิน อีกตัวหนึ่ง เป็นคาดสีเหลือง แอรอนสีน้ำเงิน นะครับจะเป็นลำใครลำมันนะครับ ก็2ลำเดี๋ยวมาประกอบเลย วิธีประกอบก็ไม่ยากครับมันจะมี แท่น วางปีกนะครับ แล้วก็ จะมีขอเชือกรัดยางนะครับผม รัดยางวง วิธีประกอบก็จะต้องใช้ ประแจหกเหลี่ยม ตัวนี้นะครับเอาไว้ขัน stopper นะครับผม แล้วก็ประกอบเข้าไปเลย วางให้ตรงลำตัวนะครับมันจะเป็นร่องลำตัวอย่างนี้ วางเสร็จแล้วก็ดันมาให้ชิดด้าน ให้มันชิดด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็เกี่ยวยาง เชือกอันนี้มันสามารถ ล่นได้ เลื่อนได้มาถึงตรงนี้เลยเลื่อนออกมาแต่ตรงนี้ผมจะล็อกตายตัว นะครับ ฝั่งนี้ล็อกฝั่งนี้เลื่อนได้ที่ทราย ใช้ยางวงนะครับ รัดเข้าไปเลย ใช้ประมาณ 2-3 วงก็พอนะครับ ยางวงรัดแกงเรา หนึ่งวงนี้หนึ่งวงนี้เรารัด2ท่อน เห็นไหม ก็รัดจนกว่า รู้สึกว่าแน่นนะครับผม เราทับเลย เห็นไหม นี่ผมใช้แค่2วงเองนะ2วง ก็อยู่ละ แต่ถ้าไม่อยู่เราก็ใส่เพิ่มไปอีกวงหนึ่งได้ โอเคเรามาดูด้านล่าง ด้านล่างเราก็จะมี แขน servo นะครับ ใส่เข้าไปในรู stopper เลยนะครับ เห็นไหม ใส่เข้าไปในรู stopper อีกฝั่งหนึ่ง ก็ ใส่เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ใส่ วิธีการใส่ก็หักปีกลงมาหน่อยนึง แล้วก็ใส่ขา servo ใส่แขน servo นะครับ แล้วก็ดันกลับมานะครับ แค่นี้เสร็จแล้ว เราก็ เอาหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับขัน ให้อยู่เลยนะครับ แค่นี้อยู่แล้ว เขาเรียกว่าหกเหลี่ยมขัน stopper นะตัวนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อย เรามาดูวิธีการ ใบ ใส่ resist ใส่ชุดไฟ นะครับ ตัวนี้ผมมันหัวมันเบา ผมก็เลยถ่วงน้ำมันไปหน่อยนึง นะครับ เพื่อให้มันได้ CG นะครับ ก็เสียบแบตเลยแล้วกัน โอเคเสียบแบตไฟกระพริบทำงานเปิดวิทยุ โอเค ทำงาน เรานะครับลองเลี้ยวขวา ขวาซ้าย ขวาซ้ายขวา เลี้ยวขวาขวายกเลี้ยวซ้ายซ้ายยกขวาลงนะครับขวาซ้ายขวาซ้าย up down up down นะครับ up down ก็ ขวา เลี้ยวขวาขวายกซ้ายลง ขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับ อันนี้แฟบ แล้วก็ดัน ขวาซ้ายขวาซ้าย up down โอเค ก็วิธีการใส่ไม่ยากอันนี้ดู แล้วก็วิธีใส่แล้วก็เราก็ใส่หัว ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเครื่องบิน มันจะมีฝั่งที่ติดเทป สับปะรดนะครับเอาไว้ด้านล่าง ใส่หัวครอบนะครับกันอุปกรณ์หลุด แล้วก็ ให้มันลู่ลงด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่ไป ให้มันไม่ให้โดนอุปกรณ์นะครับใส่ไปจนถึงชายหน้าปีกเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันจะดันมาสุดแค่ตรงนี้แล้วก็จะจังโฟม เวลาอันนี้โฟมเป็นตกกันกระแทก นะครับ ตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่210กรัม ครับผม นะเรามาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเบาหน่อยน้ำหนักอยู่ที่190กรัม เพราะว่า ลำตัวที่เป็นหวายครับน้ำหนักมันไม่เท่ากันอีกตัวเนี้ยน้ำหนักมันหนักกว่า10กรัมตัวนี้มันเบากว่า10กรัม คือน้ำหนักมันมาไม่เท่ากัน ถ้าเป็นไปได้นะครับ ใช้วัสดุอลูมิเนียมน่าจะดี แต่อันนี้ โจทย์มาคือให้ใช้ ลำหวายนะครับ หวายปอกแล้วก็หุ้มด้วย ผ้าหุ้มด้วยท่อหด โอเคมาดูตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ก็จะมียางวงเอายางวงออกก่อน เหมือนกันก็ ผมจะทำแท่นวางลำตัวไว้ใต้ปีกอยู่แล้ว นะครับเพื่อสามารถถอดปีกได้นะครับ ถอดปีกเก็บปีกมันจะสะดวกกับการส่ง ของ ครับสามารถถอดปีกได้ วิธีการทำครับก็หาดูใน YouTube ได้นะครับถ้า มันจะมีขั้นตอนในการทำทั้งหมดเลยนะครับอยากรู้ตรงไหนถามได้เลยนะครับ มีคลิปทั้งหมดเลย ฝั่งนี้ก็เลื่อนมาได้นะครับเลื่อนไม้ชิดให้ชิดชายปีกล่างเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ยางวง โอเค สองทบเหมือนกัน ก็ใส่ไม่ยากครับ เนี่ย เส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งก็เกือบ แล้วเราก็มองชายปีกหน้าหลังให้มันตรงนะครับ สามารถดัดได้ โอเค ใส่อีกวงหนึ่ง เพื่อความแข็งแรง นะครับ เห็นไหมใส่ยางวงแค่สองเส้น เครื่องบินก็สามารถ ใช้ได้แล้ว ก็จะเป็นลำใครลำมันนะครับตัวนี้ก็คือชายปีกจะสังเกตชายปีกของตัวเนี้ย กับหางเนี่ย จะสีเดียวกัน ชายไอรอนอ่ะชายไอรอนสีน้ำเงิน ชายหางก็สีน้ำเงินตัวนี้ชายไอรอนสีเหลือง ชายหางก็สีเหลือง นะครับเพราะมันจะเป็นของใครของมัน ลำที่สองก็เหมือนกัน หัว ก็จะมีเทปสับปะรดอยู่ด้านล่างแล้วก็เอาไว้ด้านล่างแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไป ก็จะมีการกระแทก นะครับตัวนี้ใช้โฟม ตัวนั้นใช้ฟองน้ำ แล้วเราก็มาใส่ aileron ฝั่งนี้ ด้านขวาใส่เรียบร้อยใส่ให้ตรง stopper นะครับตรงรู stopper เพราะว่าผมคลายไว้ เพราะว่าตอนส่งต้องถอดออกอยู่แล้วอันนี้แล้วก็ใส่ เสร็จแล้วเราก็ขัน stopper เหมือนเดิมขันสองฝั่งนะครับ แค่นี้เอง แต่พอดีตัวนี้ไม่มีเครื่องก็ไม่เป็นไร แค่นี้ วิธีการถอดเหมือนเดิม ขัน stopper ออก2ตัว แล้วก็ดึง พับ aileron พับ aileron แค่นี้ครับ ยางวงออก ถอดปีกเสร็จเรียบร้อย ครับ ก็ที่สำคัญก็ต้องมี เขาเรียกว่า กุญแจขัน stopper หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมขัน stopper นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อย ถอด2ตัวเลย ยางก็2วง3วงแล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ก็อยู่แล้ว ถ้าใส่มากเกินเดี๋ยวปีกมันอาจจะหักได้ ก็เต็มที่2วง3วงพอแต่ผมใส่2วงก็อยู่แล้ว เดี๋ยว ถ้ามันไม่อยู่ก็เสริมไปอีกหน่อยหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง ก็ถอดปีกออก อ้าว ตรงนี้ผมขัน stopper แน่นก็เลยถอดไม่ออก เดี๋ยวต้องขัน ต้องคลาย stopper ออกก่อนนะครับ เห็นไหม คลายสองฝั่งเลย วิธีการทำนะครับมี วิธีหมดนะครับ แต่ละขั้นตอน สอบถามได้ โอเค เดี๋ยวส่งไปก็จะ อันนี้มันสามารถรูดได้ โอเคครับผมเสร็จแล้ว2ลำ ขอบคุณครับ